I caught you. Ow! Ow! Ow!
What is
ก่อนจะไปรับชมคลิปกันต่อนะครับ หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ และอยากจะสนับสนุนช่องหลอนก่อนนอน ก็สามารถโดเนทได้ที่ QR Code นี้ได้เลยนะครับ หรืออีกวิธีคือการสมัครเป็นสมาชิกช่องแบบรายเดือน เพื่อรับชมคลิปพิเศษที่คุณไม่ควรพลาด เท่านี้ผมและทีมงานก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่ช่วยให้พวกเรายังสามารถทำคลิปกันต่อไปได้
เหตุการณ์ชวนขนหัวลุกนี้เกิดขึ้นในขณะที่ชายหนุ่มคนหนึ่งกำลังทำพิธีกรรมเรียกวิญญาณภายในสุสานยามค่ำคืน แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เมื่อจู่ๆเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง กระโดดออกมาจากทางเดินอย่างกระทันหัน ในตอนแรกเขาคิดว่าเป็นแค่เด็กหลงทางธรรมดา เพราะหน้าตาและท่าทางของเธอดูไม่น่ากลัวแม้แต่น้อย แต่เมื่อชายหนุ่มถามว่าหนูมาจากไหน เด็กน้อยกลับไม่ยอมตอบคำถาม เพียงแค่ชี้นิ้วไปทางสุสานเงียบๆ หลังจากนั้นเจ้าของคลิปบอกว่า เขาพยายามถามต่อว่า พ่อแม่ของหนูอยู่ที่ไหน แต่คำตอบที่ได้รับก็ยังคงเป็นเพียงปลายนิ้วที่ชี้ไปยังทิศทางเดิมตรงไปยังหลุมศพ ความสงสัยเริ่มกัดกินใจเขา เขาหันกลับไปมองจุดเดิมที่เด็กสาวยืนอยู่ แต่ปรากฏว่าเธอหายไปแล้ว ไม่มีแม้แต่เงาหรือเสียงฝีเท้า เหลือเพียงความเงียบวังเวงของสุสานร้างแห่งนั้น เมืองเกตติสเบิร์ก เมืองแห่งตำนานสงครามกลางเมืองสหรัฐ ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นสมรภูมิเลือดอันดุเดือด ว่ากันว่า เสียงปืนเสียงระเบิดและเสียงโหยหวนของเหล่าทหาร ยังคงก้องกังวานไม่จางหายไปจากที่นี่ เหล่าวิญญาณทหารหลายสิบนายที่สิ้นใจในสมรภูมิแห่งนี้ ยังคงวนเวียนไม่ไปผุดไปเกิด โดยเฉพาะบริเวณที่ตั้งปืนใหญ่ข้างทางจุดหนึ่ง ซึ่งชาวเมืองและนักท่องเที่ยวต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ที่นี่เห็นผีบ่อยที่สุด และในคืนที่เจขับรถผ่านจุดนั้น เขาก็ได้เจอกับสิ่งที่ทำให้หัวใจแทบหยุดเต้น รูปร่างของชายคนหนึ่ง สวมชุดทหารโบราณ ยืนสงบนิ่งอยู่หน้าปืนใหญ่ ใบหน้าเย็นชา ดวงตาจ้องเขม็งไปข้างหน้า ราวกับยังคงยืนเฝ้าสนามรบในวันวาน
What is that? What is that? Oh my God.
Is that a come on. Is it like a wax statue?
He's not moving at all.
เมื่อเจตัดสินใจวนรถกลับมาดูอีกครั้ง ชายผู้นั้นก็หายไปแล้ว เหลือเพียงความว่างเปล่าและเงียบงัน เขาแน่ใจว่าสิ่งที่เห็นไม่ใช่คนธรรมดา แต่มันคือวิญญาณทหารจากสงครามกลางเมืองเกตตี้สเบิร์กที่ยังคงเฝ้าสนามรบไม่จากไปไหน
What is that? What is that? Oh my God.
Is that a come on. Is it like a wax statue?
He's not moving at all.
เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อ 5 ปีก่อน มิสเตอร์เรดและเพื่อนๆ ได้ออกเดินทางไปเที่ยวที่เมืองแห่งหนึ่งในประเทศฝรั่งเศส ตอนแรกกะเพียงจะเป็นทริปท่องเที่ยวธรรมดา แต่เมื่อพบเจอสถานที่รกร้างลึกลับแห่งหนึ่งก็อดใจไม่ไหว ที่จะเข้าไปสำรวจ เส้นทางด้านในนั้นทั้งแคบทั้งมืด มองแทบไม่เห็นอะไรเลยทำให้พวกเขาเดินกันอย่างยากลำบาก และระแวดระวังไปตลอดทาง จนเมื่อมาถึงช่วงทางเดินช่วงหนึ่ง สิ่งไม่คาดคิดก็ปรากฏขึ้น เพราะในเงามืดด้านหน้ากลับมีเงาดำรูปร่างสูงใหญ่ยืนอยู่กลางทางอย่างชัดเจน
Going into the tunnel.
De camera altijd de lens flits.
Oh, dit voelt als een heel slecht idee eigenlijk.
Dat dacht ik ook, maar het is ook niet zo heel erg prettig gevoel.
เงานั้นปรากฏอยู่เพียงครู่เดียว ก่อนจะค่อยๆ จางหายไปในความมืดเหมือนไม่เคยมีตัวตน สิ่งที่พวกเขาเห็นอาจเป็นวิญญาณของใครบางคนที่เสียชีวิตณสถานที่แห่งนี้มานานแสนนาน และยังไม่เคยจากไปไหน เรื่องนี้เป็นการนำเรื่องจริงสุดหลอนที่เกิดขึ้นกับชายคนหนึ่ง มาถ่ายทอดเป็นหนังสั้นเพื่อให้ผู้ชมได้สัมผัสบรรยากาศชวนขนหัวลุก แบบที่เจ้าตัวเคยประสบมา คืนนั้นชายหนุ่มขับรถไปยังลานจอดบนห้าง เพื่อจะจอดพักนอนหลังจากเหน็ดเหนื่อยมาทั้งวัน ระหว่างที่กำลังจะหลับตา เขาก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งนั่งร้องไห้อยู่ที่มุมหนึ่งของลานจอด ไม่นานก็มีชายแปลกหน้าอีกคนเดินเข้าไปหาเธอ ดูคล้ายคู่รักที่กำลังทะเลาะกัน ชายหนุ่มจึงไม่ได้สนใจนัก แต่ไม่นานนัก เธอกลับวิ่งตรงมาหาเขา ด้วยท่าทางตกใจกลัวพร้อมร้องขอความช่วยเหลือ ก่อนจะรีบวิ่งหายไป
Eh, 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 eh. Ya Allah. Ini mesti kap malas nak layan. Tidur balik pun cantik.
Eh, apa tu? Eh, macam kecoh ni. Eh, kak. Tolong. Ha? Tolong. Asal. Berdarah-berdarah ni semua. Eh. Kak, okey?
ด้วยความเป็นห่วงเขาจึงขับรถตามเธอไป และบอกให้รีบขึ้นรถก่อนที่แฟนหนุ่มของเธอจะตามมาเจอ แต่เรื่องไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เมื่อชายแปลกหน้าคนนั้นมาขวางหน้ารถเอาไว้ และในขณะเดียวกัน เมื่อเขาหันกลับไปมองที่ด้านข้าง ผู้หญิงที่ขอความช่วยเหลือกลับหายไปอย่างไร้ร่องรอย เช่นเดียวกับชายที่ขวางหน้ารถก็หายไปเช่นกัน
Eh, okey tak? Eh, masuk, masuk, masuk. Eh, masuk, masuk. Nak sampai, cepat, cepat. Ha. Allah. Eh, cepat, cepat. Eh? Eh? Eh, asal ni?
ความหลอนยังไม่จบ เพราะจู่ๆกลิ่นดอกไม้จันทน์ก็ลอยโชยมาจางๆในอากาศ และเมื่อหันไปด้านข้าง ชายหนุ่มก็ได้เห็นกับร่างสุดขาวคล้ายผีโพคอง ห้อยหัวลงมาพร้อมกับส่งเสียงหัวเราะเย็นเยียบ ทำให้เขาถึงกับสติแทบหลุด เพราะเริ่มปะติดปะต่อได้ว่า สิ่งที่เขาเจอตลอดทั้งคืนนี้ อาจไม่ใช่คนตั้งแต่แรกก็เป็นได้
Astagfirullahalazim. Ya Allah. Astagfirullahalazim. Bismillahirrahmanirrahim.
ญินเป็นสิ่งลี้ลับในความเชื่อของชาวมุสลิมและชาวอาหรับที่มีมาแต่โบราณ โดยเชื่อกันว่าญินเป็นสิ่งมีชีวิตอีกเผ่าพันธุ์หนึ่งที่พระเจ้าสร้างขึ้น บางตัวอาจช่วยเหลือมนุษย์ แต่บางตัวก็ทำร้ายหรือหลอกหลอน ฮัสซัน หนุ่มสำรวจผู้หลงใหลในเรื่องลี้ลับ ได้อ่านเจอข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตว่า ที่สถานที่มืดมนแห่งนี้มีญินดุร้ายตนหนึ่งอาศัยอยู่ ว่ากันว่าญินตนนี้มีรูปลักษณ์เป็นเด็กผู้หญิงผมยาวที่มักปรากฏตัวในยามค่ำคืน และดูเหมือนว่าตำนานจะไม่ใช่แค่เรื่องเล่า เพราะเพียงแค่เดินสำรวจได้ไม่นาน วัตถุปริศนาก็กลิ้งออกมาตรงหน้าฮัสซันเองทั้งที่บรรยากาศรอบข้างนั้นเงียบสงัด หลังจากนั้นชายหนุ่มก็เห็นเงาอะไรบางอย่างโผล่ออกมาจากผนัง มันคล้ายกับศีรษะของเด็กหญิงผมยาวรุงรังเหมือนกับญินในตำนานไม่ผิด เขาตัดสินใจรีบวิ่งเข้าไปดูใกล้ๆ แต่สิ่งนั้นกลับหลบวูบหายไปอย่างรวดเร็วราวกับไม่เคยมีตัวตน
فوق. بسم الله بسم الله. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله. شو هذا؟ بسم الله الرحمن الرحيم. أخ أخ. بسم
แม้จะคิดว่าทุกอย่างจบลงแล้ว แต่ขณะที่กลับขึ้นรถ กล้องกลับจับภาพบางอย่างไว้ได้ ร่างของผู้หญิงปริศนาเดินผ่านท้ายรถไปช้าๆ โดยที่ฮัสซันไม่ทันได้เห็น และไม่มีใครรู้เลยว่าญินตนนั้นยังตามเขาอยู่หรือเปล่า
شكرا لكل واحد دعمني، جد بشكركم من كل قلبي، وشكرا لكم كلكم والله. وشكرا لكم كلكم والله جد، يعني انه وقفتكم معي كانت.
ครั้งนี้เป็นอีกครั้งที่หนุ่มสำรวจชาวอินโดนีเซีย ตัดสินใจบุกเดี่ยวเข้าไปกลางป่าลึก หลังจากได้ยินคำบอกเล่าจากชาวบ้านว่า มีบางสิ่งอาศัยอยู่ในป่าแห่งนี้ สิ่งนั้นมักออกล่าเหยื่อในยามค่ำคืน ผ่านไปเพียง 5 นาที กล้องของชายหนุ่มก็จับภาพบางอย่างเอาไว้ รูปร่างเหมือนคนแต่ผิดธรรมชาติจนขนลุก จ้องมองเขาไม่ละสายตา
Kelapanya di sana. Coba pantau ya. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwata. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo.
ยิ่งเดินลึกเข้าไปเขาก็ได้เห็นหญิงสาวผมยาวยืนอยู่รอบตัวทำเอาต้องหนีตายแบบไม่คิดชีวิต โชคดีที่เจอกับชายชราอีกคน ที่คาดว่าเป็นคนในพื้นที่ ชายคนนั้นอาสาที่จะพาชายหนุ่มออกไปจากป่า
Ya Allah. Pak. Nggih, Pak, kula nenggi nembe explore, Pak.
ระหว่างที่กำลังเดินกันไป เมื่อชายหนุ่มหันกลับไปมองอีกครั้ง ชายชราคนนั้นกลับหายไปอย่างไร้ร่องรอย สิ่งที่เขาคิดว่าเป็นคนช่วยชีวิต อาจไม่ใช่มนุษย์เลยก็ได้ ครั้งนี้เหมือนเขากำลังถูกผีหลอกซ้ำแล้วซ้ำอีก ไม่รู้ว่าจะหลุดพ้นจากป่านี้ได้หรือไม่
Jalur iki masalahnya satu-satunya jalannya iki. Pak. Omahe sampean pundi, Pak? Pak. Kula terke, Pak.
คืนวันนั้นลีอันทริโตเพิ่งกลับจากที่ทำงานและกำลังจะเข้าบ้านตามปกติ แต่สิ่งที่เขาเห็นผ่านสายตาก็ทำให้ต้องชะงักอยู่หน้าประตู ด้วยความสงสัย เขาหยิบกล้องขึ้นมาส่องให้ชัดเจน สิ่งที่กล้องจับภาพได้ทำให้ขนทั้งตัวของเขาลุกขึ้นมาในทันที เพราะมีมือสีดำปริศนากำลังโอบกอดตุ๊กตาบนเตียงอย่างแผ่วเบา ไม่เพียงเท่านั้น ใบหน้าของใครบางคนก็โผล่พ้นมาจากด้านหลังตุ๊กตา ใบหน้าที่ดูเหมือนคนแต่ดวงตากลับเรืองแสงน่ากลัว
Te estoy viendo. Te estoy.
Deja de molestarme. Deja de molestarme. Aparece. Aparece.
แล้วจู่ๆบานประตูเบื้องหน้าก็ค่อยๆ ปิดลงเองอย่างช้าๆ ทั้งที่ไม่มีใครแตะต้อง หัวใจของเลอันติโตเต้นแรงไม่เป็นจังหวะ แต่สุดท้ายก็รวบรวมความกล้าเปิดประตูเข้าไปตรวจสอบทว่าสิ่งที่เขาเห็นเมื่อครู่ ทั้งมือสีดำและใบหน้าประหลาดกลับหายไปราวกับไม่เคยมีอยู่จริง
Aparece. Aparece.
คืนนี้อาลีหนุ่มสำรวจสายล่าท้าผี ตัดสินใจลองพิสูจน์ตำนานสุดหลอน ว่ากันว่าหากทำพิธีกรรมเรียกวิญญาณในกระจก วิญญาณจะปรากฏตัวให้เห็นจริง ๆ เขาจึงเตรียมอุปกรณ์ทุกอย่างอย่างพร้อมสรรพ ตั้งใจแน่วแน่จะทำพิธีนี้ให้สำเร็จ แต่ก่อนที่พิธีจะเริ่ม กล้องของอาลีก็จับภาพประหลาดเข้าไปทั้งจัง ในกระจกนั้นเงาสะท้อนของเขากลับหันมามองทั้งที่ตัวจริงยังหันไปอีกทาง นี่ไม่ใช่ภาพหลอนธรรมดา แต่น่าจะเป็นวิญญาณที่เขาเพิ่งเชิญมาเอง
I'm a little nervous, I'm not gonna lie. Getting started now, we're gonna start. I'm gonna use this. I'm excited, I'm scared, a little nervous, a little scared. I trust you. The door is open, please come in. The door is open, please come in.
ต่อมาเขาก็ถูกไฟช็อตจนตกใจ และเสียงสัญญาณเตือนไฟไหม้ก็ดังลั่นขึ้นมา ทั้งที่ไม่มีควันไม่มีไฟทำเอาบรรยากาศยิ่งน่าขนหัวลุกไปกว่าเดิม จากนั้นเขายังได้ยินเสียงแปลกๆดังมาจากห้องใต้ดิน คิดว่าอาจมีใครบางคนซ่อนอยู่ เขาจึงรีบลงไปตรวจสอบ แต่กลับไม่เจอใครนอกจากกลิ่นเหม็นเน่าโชยออกมาจากความมืด
I caught you. Ow! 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 What the fuck? Boys? Hello? Hello? It smells disgusting.
หากคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ